วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถ Honda Jazz รุ่น RS เป็นรถที่ นิยมแล้วก็หายากมากๆเลยครับ กับค่าย Honda นะครับ ค่าย Honda ก็มีตัวเด่นของเขาก็คือเป็น Honda Jazz โดยเฉพาะรุ่นนี้ก็จะเป็น RS สีส้ม คันนี้ที่เราได้มานะเป็นรถ Honda Jazz ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สีสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับโลโก้ชัดเจนนะ Honda Jazz แล้วก็ แม็กยางใหม่ๆกันเลยครับ สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ เป็น รุ่น RS นะฮะ เป็นรถที่หายากมากๆ แล้วก็สวยที่สุดเลยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ควรซื้อเก็บกันไว้นะครับ เพราะว่าจะไม่ได้ผลิตมาอีกแล้วเนาะ เป็นรถในตำนานนะครับ อีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้านี้จะมีราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะฮะ หรือถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง กับเถิกเทิง Used Car ซื้อง่ายออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะครับ กับ Honda Jazz รุ่น นี้เลย RS ครับผม